สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่วันทูคาร์เรตี้อีกครั้งหนึ่งครับในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับ one2car วันนี้อยู่กับบูมวันทูคาร์นะฮะ
ตะลุยตลาดรถไปกับวันทูค่ะ ฮอนค่ะ
ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันอีกหนึ่ง dealer นะครับผมซึ่งถือว่าเป็น dealer รายใหญ่เลยของถนนศรีนครินทร์คุณฮอนครับตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยครับ
ค่ะ
Best Service นะฮะ
Best Service นะ
วันนี้เหมือนเดิมนะฮะรถที่เตรียมไว้3คันนะครับเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นและเงื่อนไขสุดพิเศษสำหรับลูกเพจวันทูคาร์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆนะคะรบกวนกดติดตามด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือว่าจะเป็นพวกอะไรนะ YouTube TikTok
TikTok นี้
ยังไงก็วันนี้ค่ะวันทูคาของเรานะคะก็เรียกได้ว่า in trend มีทุกช่องทางสามารถกดเข้าไปนะคะแล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะกับวันทูคาใครที่บอกว่าอยากจะซื้อรถค่ะก็สามารถซื้อได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะช่องทางออนไลน์เพียงแค่คุณนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของวันทูคาค่ะ
ครับ นอกจากจะซื้อง่ายแล้วนะฮะยังซื้ออย่างมั่นใจด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางวันทูคาร์ของเราครับได้จับมือร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะจัดทำโครงการที่มีชื่อว่าโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดท่านไหนที่เข้าไปในแอปวันทูคาร์นะฮะเห็นโลโก้นะครับผมสีทองทองตรงนี้ขึ้นมานะฮะว่า
ค่ะ ยังไงคะ แบบนี้เลยเหรอ
รถใช้แล้วคุณภาพนะครับผมคันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผ่านโครงการนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนคุณจะได้รถที่ดีมีคุณภาพกลับบ้านไปเช่นเคยนะครับผมการันตีโดยทีมงานวันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับ
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผมรถทั้ง3คันก็พร้อมแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูรถขออีกสักนิดนึงพูดคุยกับทาง Best Service สักหน่อยครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับ
ค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่โจ้แล้วนะครับผม
กิจการเปิดมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นรถคัดเกรดต้องบอกอย่างนี้นะคะ เป็นคัดเกรด
ครับ
A Premium ไม่ว่าจะเป็น segment เล็กนะคะ
อืม
Eco Car ก็มีนะคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 กว่าบาท คอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยรถต้องเป็นรถเจ้าของเดียว
ครับ
อ่า
ไมล์แท้ แล้วก็การันตีโครงสร้างตัวถัง ไม่มีอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
แน่นอน 100%ค่ะ
เพราะฉะนั้น3คันวันนี้เนี่ยพี่โจ้เตรียมให้ผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูรถสวยๆกันทาง Best Service กันครับ
ไปค่ะ
โอ้เปิดคันแรกถูกใจผมมากเลยพี่โจ้เชิญครับคันแรกครับครับ
คือ Toyota Camry นะคะ ในรุ่น 2.0G ค่ะ
ค่ะ
เป็นรุ่นที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย เป็นน้ำมันล้วน เครื่อง 2,000 เป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 2,000 นะคะ เป็นปี 2016 การันตีให้เลย ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีรถพลิกคว่ำหรือว่ารถน้ำท่วม
ข้างนอกมันเนี้ยบอะโอเคละ
ข้างในเนี้ยบกว่า
จริงเปล่า
จริงค่ะ
ไปพิสูจน์ค่ะ
ไปดูเลยป่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ผมเชื่อแล้วว่าเนี้ยบจริงๆครับผม
คือเราจะเลือกภายในรถที่กลิ่นสะอาด
ครับ
อืม
ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นบุหรี่นะคะแล้วก็ภายในเนี่ยจะต้องแบบเกือบ
ครับผม
100% ก็คือ 90% ขึ้นไปเลย สภาพสวย
ครับ
อืม
กระจกสีบานออโต้
ผมนะฮะ
มีพวงมาลัย multifunction นะคะ
ครับผม
แล้วก็คันนี้แอร์เป็นดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย มี wireless charger เป็นเกียร์ถุงแล้ว
เกียร์ถุงเรียบร้อยนะครับมี Cruise Control ให้ด้วยนะ Blind Spot Monitor Parking Sensor เปิดปิดได้ Traction Control เปิดปิดได้นะฮะเครื่องเสียงตรงนี้เครื่องเสียงเดิม
ภายในตกแต่งเป็นลายไม้เพิ่มความ luxury มากยิ่งขึ้น ภายในทั้งหมดนะคะจะเป็นสีเบจส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้รถจะใช้อยู่ภายในเป็นซะส่วนใหญ่
ต้องใช้ภายในครับนั่งข้างนอกรถมันไม่วิ่งเลยครับพี่
มาเดี๋ยวพามาดูด้านหลังดีกว่านี่นะคะตรงนี้ก็มีช่องวางแก้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ลองสังเกตนะคะเบาะภายในเนี่ย
แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็หยิบของได้
ร้อยมาก
มีช่อง fast lane ด้วยนะ
ใช่
6 ปีไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 นะฮะ ออปชั่นจัดเต็มนะฮะคันนี้แล้วผมดูแล้ว service น่าจะถึงแน่ๆนะฮะอันนี้
มี service มีประวัติในศูนย์ตรวจสอบได้เลยค่ะเข้าทุกระยะอยู่แล้วเป๊ะๆเลย
เมื่อสักครู่พี่โจ้ได้แอบเฉลยไปบ้างแล้วว่าถ้าเกิดแบบป้ายแดงออกใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1.2 ล้าน
ใช่ค่ะ
พอมาอยู่กับเราวันนี้ล่ะคะที่ Best Service เหลือเท่าไหร่คะ
นี้นะคะเราให้ราคาสุทธิอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ
699,000 บาท
ใช่
แต่วันนี้ค่ะพี่โจวันทูคามาทั้งทีค่ะใช่แบบขอนิดนึงได้ไหมคะ
โปรโมชั่น ได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับวันทูคานะคะนอกจากราคาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วนะคะเรายังมีบริการฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะเป็น assistant ให้ลูกค้าเลยเป็นเลขานะคะคอยปรึกษาไม่ว่าจะเป็นรถลากนะคะรถลากฟรีไม่ว่าลูกค้าจะแบบทำกุญแจหายลืมกุญแจหรือว่าน้ำมันหมดนะคะอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้รถลากรถบริการได้เลยตลอด
ค่ะ อ่า อืม
24 ชั่วโมงนะคะ
ทั่วประเทศด้วย
ทั่วประเทศเลยค่ะโทรเข้า call center ของเรานะคะแล้วก็มีประกันภัยเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก
ค่ะ
1 ปี 20,000 กิโลค่ะ
ประกันศูนย์ด้วย
ใช่เข้าศูนย์ได้เลยนะคะ
โอเคเลยคันที่ 2 รับรองว่าว้าวไม่แพ้กันครับเอาล่ะชนกันปอนต่อปอนไปเลยฮะคันนี้มาที่ค่าย Honda กันบ้างครับผมพี่โจ้เชิญฮะ
Accord 2.0 EL ค่ะ
คันนี้ปีอะไรคะ
ครับผม
ปี 2016 ค่ะ
เฮ้ย
2016
รูปทรงขนาดเนี่ยใกล้เคียงกับแคมรี่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
Honda เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ากล้องด้านข้างนะคะ หรือว่า Honda Lane Watch นั่นเองนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือจะแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลน ใครที่เบื่อขาวกับดำนะคะ
ค่ะ
สีนี้น่าใช้มาก
ด้านหลังดีกว่า
ให้ดูไฟก่อน
เอาไฟ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ไฟเขาจะออกแนวแบบ luxury เลย คล้ายๆ BM Batman
อืม อ่า
นี่นะฮะด้านท้ายนะครับผมมาดูกันหน่อยเนาะ
โหกว้างแล้ว
กว้างแคมรี่เนี่ยอาจจะกว้างกว่าเล็กน้อยแต่ไม่ใช่ว่าคันนี้แคบนะผมลองนิดนึงก็ได้ฮะว่าเข้าได้หรือเปล่า
ค่ะ
ความกลัว
ขออนุญาตปิดเลยได้ไหมคะ
180เข้าได้
ปิดเลย ปิดเลยแล้วไม่ต้อง
เลย
เรียบร้อยฮะ
เปิดออกมาอีกแล้ว
เรื่องความกว้างเนี่ยบอกเลยว่า Accord ไม่เป็นรองใครนะครับผมแต่ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันครับภายใน
ค่ะ
Accord ครับผมสีก็เหมือนกับ Camry มากเลยอะ
คล้ายๆเลย
ถ้าสังเกตตรงฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนี่จะเยอะกว่านะคะสำหรับ Honda Accord ตกแต่งประดับด้วยลายไม้แล้วก็ภายในเป็นสีเบจ
อืม อืม
นะมี traction control เรียบร้อยนะ memory seat 2ตำแหน่งแล้วก็โหมด Eco คราวนี้ถัดมาที่ตรงหน้าจอมี2จอเลยอ่ะพี่โจ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นจอแสดงผลเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจอพวก audio พวกการตั้งค่าต่างๆ setting ต่างๆนะคะ
ครับผม
เราต้องลองใช้ Honda Lane Watch กดปุ่มตรงนั้นเลยค่ะ
กดปุ่มนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกล้องจากกระจกมองข้างด้านซ้ายนั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่กล้องข้างนะคะ กล้องมองหลังก็มีด้วยนะ
อ๋อเรื่องระบบแอร์ก็เป็น Dual Zone เหมือนกันนะครับ
ภายในเรียบร้อยสะอาดสะอ้านมาก
ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าความกว้างมิติความกว้าง headroom legroom ผมว่าพอๆกัน
มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะบอกเลยว่าหน้าตาคล้ายกันมากนะคะมีแอร์แยกด้านหลังแบบนี้ไม่ต้องแย่งกับคนข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็มีพนักวางแขนตรงนี้มีช่องเก็บของด้านหลังแบบนี้
ส่วนเรื่องของเลขไมล์นะครับผมปีเท่ากัน 2016 ก็ประมาณแสนหลักพัน
ปีเท่ากันค่ะ ใช่
แสนไม่ถึงหมื่น
คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงที่เท่าไหร่คะ
ป้ายแดงใกล้ๆกันเลย1,200,000 กว่าบาทเหมือนกันค่ะในไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry หรือว่า Honda Accord คันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่คันนี้เรามีโปรโมชั่น
ค่ะ
ให้แบบจุกๆเลย จากหน้าร้านเนี่ยขายอยู่ที่ 759,000 บาทสำหรับวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าวันดูคาแล้วก็ลูกค้า Best Service นะคะเอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทค่ะ
โอ้โหราคาก็เท่ากัน
ของแถมอื่นล่ะคะ
ของแถมอื่นๆนะคะ ก็เอาไปเหมือนกันเลยค่ะบริการฉุกเฉินตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะคะ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลค่ะ ซ่อมศูนย์ซ่อมห้างได้เลย
แต่
มีมากกว่านั้นอีกสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์
ครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยที่เราเคยมาคุยกันหลาย ๆ เทปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.79
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.59 เท่านั้นค่ะ
รักพี่เสียดายน้องแล้วน้องเสียดายพี่เอาเป็นว่าใครชอบ
ซื้อ2 คันไปเลย
เอาไปเลย 2 คันค่ะ
2 คันเลยแหละฮะกูตายแล้วผ่านไป2คันครับผมอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายขอเปลี่ยนสไตล์บ้างลุยๆสักหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันจบที่คันนี้ครับผมสำหรับสายลุยนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวที่ฮิตติดลมบนมากในประเทศไทยเชิญพี่โจ้ครับ
อ่า
ราคาดีราคาแข็งแรงนะคะ ทั้งซื้อเข้าทั้งขายออกราคาแข็งมากเลย นั่นก็คือ Toyota Fortuner ค่ะ
ค่ะ
คันนี้นะคะ ปกติเราจะเห็นขับ 2 วันนี้เราเอาแบบขับ
ครับ
4 แบบ full time เลยแบบจัดเต็มเลย ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ นั่นก็คือในรุ่น
ครับผม
2.4 V4 Wheel นะคะ เป็นเครื่อง 2004 ที่สำคัญแอบบอกก่อน
ค่ะ
ไมล์น้อย รถ 7 ที่นั่ง รถครอบครัว ลุยไปได้ทุกที่
ถ้าบอกว่าตัวท็อปทั้งทีเนี่ยนะฮะการเปิดประตูหลังเนี่ยง่ายแน่นอนคุณฮอนสักทีหนึ่ง
ดูก่อนว่าเปิดตรงไหน
นะฮะ อยู่แถวตรงกลางปลดสักที
นี่แหละค่ะ เปิดแล้วอัตโนมัติ
เป็นไฟฟ้าเรียบร้อย
ด้านหลังก็มีแอร์ให้แยกต่างหากแล้วนะ
ไปดูข้างในสักหน่อยดีกว่าออปชันเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูออปชันภายในดีกว่าย้ำนะว่านี่คือตัวท็อปออปชันแน่นพวงมาลัยนี่อะไรฮะเยอะเต็มไปหมดเลยฮะ
ไปค่ะ
Multifunction มี Cruise Control ด้วย
รวมถึง Paddle Shift ด้วย
Paddle Shift ด้วย
เมนูเป็นภาษาไทยด้วย
อ่านง่าย
ตัวนี้รองรับไม่ว่าจะเป็น FM AM Bluetooth นะคะ
ครับ
ค่ะ
Setting ต่างๆ แล้วก็มีระบบนำทางหรือ Navigator ด้วย จะมีปุ่มปรับเกียร์ที่เราสามารถเลือกได้เป็น Two Wheel หรือว่าเป็น Four Wheel
อ๋อไอบริเวณใต้เครื่องปรับอากาศครับ
ไม่ว่าจะเป็นจอที่เป็นทัชสกรีนหรือว่าเป็นลำโพงที่อยู่ในนี้นะคะเป็นเครื่องเสียงของ
ครับ
JBL
ใกล้ๆกับเกียร์นี้ก็มีโหมดการขับขี่ทั้ง Eco และ Power
ใช่ค่ะ
ช่องเก็บความเย็นของผมยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ ด้านบน
<laughs>
ข้างหลังนะคะ ที่นั่งก็สะดวกสบาย เช่นเคยค่ะ มีแอร์แยก มีปลั๊กอยู่ตรงนี้เป็นปลั๊กเลยนะ สามารถต่อได้เลยนะโน้ตบุ๊กอยากจะชาร์จแบตอะไรตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะชาร์จแบตนี้ก็มีช่องเป็น USB ที่ไปต่อเพิ่มเติมได้
แล้วเลขไมล์บอกว่าน้อยรถนี้ปีอะไรครับพี่
ปี 2020 ค่ะ
โอ้โหเลขไมล์ครับคุณผู้ชม 40,000 โลราคาครับสำคัญมากถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปคุยกัน
เป็นไงคะ ราคาออกใหม่ป้ายแดงที่เท่าไหร่คะคันนี้ค่ะคุณโจ
คันนี้ราคาแบบ full option นะคะ 2.4 V4 Wheel ประมาณ
ค่ะ
1,500,000 บาทค่ะ
ไม่
ออก
โอ้
เบานะ
ใหม่ๆเลย
ล้านห้า
วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ
ค่ะ
ปกติหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 1,259,000 บาท
ครับ
วันนี้เอาไปเลยค่ะ 1,190,000 บาท
อืม
แถมอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็เอาไป warranty เครื่องยนต์และเกียร์นะคะ
ค่ะ
1 ปี 20,000 กิโลค่ะ ซ่อมศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศไทยนะคะ บริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เรามีเลขาส่วนตัวให้ลูกค้าปรึกษาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง
เอาละค่ะได้เห็นรถทั้ง 3 คันไปแล้วอย่างที่พี่โจบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีประมาณ 80 ถึง 100 คัน อยากจะมาชมคันอื่นๆบ้างเงี้ยค่ะมาได้ยังไงคะ
ค่ะ โชว์รูม Best Service นะคะ อยู่ติดกับปากซอยศรีนครินทร์ 48 ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเดินทางมาได้จากทางบางนาตราดนะคะ หรือว่าทางโซนบางกะปิก็ได้ เราจะอยู่ใกล้ๆห้างพาราไดซ์หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ห้างซีคอนสแควร์ค่ะ
หรือถ้าเกิดมาไม่ถูกก็ search ใน Google Map ก็ได้เนอะ
ได้มาถึงที่นี่เลยค่ะ
ก็ขึ้นเลย
ครับผมถ้าเกิดสมมติไม่อยากมาเลยแต่ว่าอยากจะดูรถ มีช่องทางออนไลน์หรือว่าช่องทางติดต่ออย่างอื่นไหมฮะ
ช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ Line Official ของเรานะคะ @best service เลยค่ะ หรือว่าใน Inbox Page Best Service นะคะ ติดตามทาง IG แล้วก็ทาง TikTok ของ Best Service ด้วยค่ะ
TikTok นี่เห็นพี่โจ้ไหมฮะ
ก็อาจจะมี
พี่โจไปเต้นอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ยังไม่เต้นค่ะ
แต่มีอยู่ในนั้น
<laughs> มีอยู่ในนั้นค่ะ
มาพูดรีวิวก่อน
ลองไปติดตามฝากชมกันด้วยนะคะ
ครับผมหรือถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกเข้าไปที่แอปวันทูคาครับ
ค่ะ
search ว่า Best Service รับรองขึ้นแน่นอนรถเพียบเลยฮะที่นี่เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
dealer นะฮะที่เน้นในเรื่องคุณภาพของรถมากกว่าปริมาณผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะจบนะฮะได้รถดีๆแวะมาที่นี่ก่อนครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากนะคร
ขัอบคุณนะคะ
บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณวันทูคาร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ